อ
นะเธอ นี่เดี๋ยวโชว์เลย
โชว์เลยแม่จ๋าไม่โชว์
ไม่รอช้าพี่โอ้โห
อันนี้จะได้คลาสห้าคลาสส่งไปเลยค่ะ
เออ
หนูได้แต่งกระเป๋าคาโก้มาเลย
เลิศ
ทรงเอมีทรงระบายมี
ไม่แบ่ง อ่ะแบ่งให้ตัวนึงเนาะ
อู้
นี่
เธอ
ทีฟงทีฟองมีไปผ้าคอตตอนมีไป
อุ้ย
เธอ
ภาษามีหมดเธอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
รอบนี้มีความเวียดนามเนี่ย
รวมตรงไปเลย
เนี่ยเปิ้ง
นะ ตอนนี้มันมีแฟชั่นมาเยอะนะ
ไปเลย
ว้ายเธอ
เอ๊ เออตรงปะ
นี่ เนี่ย
นี่งานปักมาพี่แล้วอ่ะยัวเลยยัวเลยพี่
ไว้ทำ เนี่ย ทรงเทนนิสก็มีไปคุณแม่
นี่นี่นี่ลายสกอตพี่โอ้โห
เออ
อุ้ยอันนี้สวย
โอ้แล้วสกอตแบบสกอตไปไหน
อันนี้สวยเลย
จุกๆเลยนี่จ๋านะอุ้ยแฟนมาเยอะนะแม่
นี่นี่นี่คามูคามูพี่
ยังไงแม่จ๋าอุ้ย
ขนมชั้นค่ะ
เออ
feel พี่สาวจีนอะ
นี่สาวจีน
ที่เขาแต่งกันนะโธ
ใช่ในกระสายเดียวงานกรอบเธอ
เออ
เออได้ได้ได้
ได้อยู่ นี่สาวนะอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยเธอ
แม่น่ารักมาก
ออกแนวเหมือนกันญี่ปุ่นเวียดนาม
เอาไปแบบลาย fairy fairy
เออ
เออ
เธอมีไป
น่าขัดมากพี่ตัวนี้อ่ะซาร่ามาพี่
โอ้โห ฟ้า
แบรนด์ซาร่ามา
ซาร่ามา
เออ
โคตรจะจึ้ง
นี่ โอ้ทำทำนะพี่เนาะ
แล้วก็แต่งระบายตรงปลายกระโปรงมาอีกค่ะอู้
เอออู้นี่นี่
ย
กำลังนี้เลยตรงนี้โอ้โหอย่างสวยพี่
ขนมชั้น
โคตรฉ่ำโคตรฉ่ำนะจ๋านะ
อืมเลยเออ
ฉ่ำจริง
เออ
โห
ไม่สวยจริงพี่
ค่าสะอาดมากเลยอ่ะ
อันนี้คือตรงเลยนะเนี่ย
บอลลูนปะหรืออ๋อตรงพีตรงพี
ฮะไม่ใช่
เออแต่พีแต่พีมาไม่ดูนะ
เออ
อุ้ยแม่สวย
สวยจริง
สวย
เอาไปถ่าย
นี่
โอ้ย
รูปกันเสื้อดู
เนี่ยให้ดูนายกก้อนห้าร้อยตัวบอกลบ
ป๊าด
ห้าร้อยตัวบอกลบแม่จ๋านะ
เออ
ใส่มากโคตรฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
อุ้ยสวยเลย อุ้ยเรือใบเราที่ทำถึงมากแม่จ๋า
จริงพี่
โอ้โห
ทำถึงทำเกิน
มันมีความแฟร์ทันสมัย
โอ้โอ้โอ้นี่มันดูเวียดนามไม่ใจอ่ะจริงขนมชั้นมาอีกค่ะ
เออพี่โหอยากจะเห็น
เออ
เออ
ราคาเลยนะสวยจริงพี่
เออ
เออ
จริง
บอกเลยราคาเหมือนโปร
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ถูกก้อนเล็กแน่นอน
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยติดยาวมาพี่
ตัวนี้ออกยาวเลยค่ะ
เออ
ป๊าด
เกินไปพี่โห
สวยมากสวยมาก
โอ้
ป๊า
เนี่ย
ด
พี่เห็นราคาเลยนะงานออกอย่างเงี้ย
แต่งสนุก
เออ
เออ
ค่ะ
แม่อันนี้เหมือนจะแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวเลยเหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวเลย
โอ้
ไปเลย
แม่ค่ะ
จริงเหรอ
พ่อ
เออปกติก้อนเล็กก็ขายเท่าไหร่แม่สองพันสอง
อ่ะใช่ใช่
อ่าใช่
เออวันนี้ก้อนใหญ่เก้าสิบโลแบบนี้แม่จ๋า
อ่า
เอาไปเลยหนึ่งพันเก้าร้อยบาทแม่
ป๊าด
หนึ่งพันเก้าแล้วพี่ดูงาน
โอ้โห
แม่พันเก้าก้อนรีวิวลดอีกสามร้อยบาท
นี่ โอ้โห
ป๊า
โอ้โห
ด
มีรถอีกเหรอ
ลดอีก
ดังนั้นก้อนนี้เอาไปแค่หนึ่งพันหกร้อยบาท
โอ้โห โอ้พี่ก้อนใหญ่
เธอราคาดีเกินไปแล้ว
เกินนี่เกินจริง
พันหกแม่จ๋าห้าร้อยโตบวกลบ
เออ
ดีๆแล้วแฟร์ออกเยอะมาก
พี่ต้นทุนตกตัวประมาณสามบาทปะ
เออ
จริงเหรอพี่
ก็ห้าสามสิบห้า
ห้าร้อยโตเลย
โอ้
ตกลงสามบาทแม่จ๋า
สามบาท
ตกลงสามบาทนะดูนะเออ
ปาพี่โหขายไปกี่ตัวเนี่ยคุณดูเนี่ย
แล้วก็จะเลิศ นี่
เหลือก้อนนี้ก้อนเดียวเลย
เธอมันว้าวมากเลยอ่ะ
ดีๆนะเออใครจะเอาก้อนนี้แม่จ๋านะรหัสก้อนนี้
อ่ะ
เอ ศูนย์ หก ได้เลย
เอศูนย์หก
เอศูนย์หก
หกพันหกพี่
เออ พี่ว่าไงพันหกโอ้โห
เออ
เอ ศูนย์ หก เอาไงแม่จ๋านะ
งานโคตรสวย
นอนเลิศอุ้ยอุ้ย
เออ แปดเก้า เอส เราเปิด แปดเก้า เอส เอ ไปแม่จ๋าแปดเก้า
นี่พี่โอ้โห
เอสรอบนี้หนูไม่มีนะแม่รอบนี้หมด
ไม่ไปห้อยพี่
นี่
เออ เออ
เธอมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
จริง
โอ้โหเอานะใครชอบหนึ่งพันหกร้อยบาทได้ก้อนนี้ไปเลยเพราะเหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียว
เออ ถูกต้อง
อ้าว
สวย
ไปเลยเรียบร้อย
เธอ
โอ้พี่
ขอบคุณนะแม่จ๋านะเดี๋ยวตัวดูดิแม่งานสวยงานสวยจริง
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
พี่มันคัดได้เรื่อยๆเลยไปอย่างเงี้ยพี่
เออ จริงเธอเนี่ย
รถนี้เวอร์เกิน
เออมันจะมีอีกป้ายนึงที่ออกคล้ายๆแบบนี้เลยที่ป้ายทิวลิปเออทิวลิป
อ่ะ อ่า
อ่ะ
ก็จะออกแนวประมาณนี้เลยแม่จ๋าสวยเหมือนกันเลยนะ
เลิศเธอ
ใครจะเอาก็ไปทิวลิปได้แม่จ๋าเนาะ
จะมาเอง
โอ้ช่ำ
มาพี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกนิดนึงนะเดี๋ยวไปรายการถัดไปพี่แต่บอกเลยว่าสวยคุ้มราคาแน่นอนพี่
ได้ยาสมอเฟ่ ได้ได้
ราคานี้ได้ไปยังไงก็กำไร
จริงเธอ
กำไรเยอะด้วยบอกเลยเออ
กระโปรงก็คือกระโปรงสามบาท
เขาหาได้ที่ไหนนะพี่ไหนเนาะ
จริงเธอ
หาเทียบไม่ได้นะพี่สามบาทนี่ซื้อหายังไม่ได้เลย
โอ้โห ว้ายนี่เป็นแบบ colorful สดใส
เออ ถูกต้องพี่เลิศมาก
เออนะคะ
มาพี่เดี๋ยวเก็บเลยนะรายการนี้ฝากไปด้วย